ตอนนี้ไม่รู้ติดอะไรนะครับ อุ้ย แม่ติดด้วยกันไหมนี่ อุ้ย
อุ้ยพดเราโห ติดไอโย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช้าช้าช้า เดี๋ยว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  นุกนุกเอา ไปไป
ยกยก
ดึงดึงเลยดึงเลย
ดึงดึงดึง
อุ้ย สามตัว มาเลยครับ
โอเคนะครับ
ตุ๊กพี่ตุ๊กครับพี่ตุ๊ก
ครับผมตมะ สวยๆครับผม สวัสดียามเช้าครับ พบกับพวกเรากู้กูพาเพลินนะครับ วันนี้ จะไปไหนครับผม
ฮะ เกาะเขียวครับวันนี้เกาะเขียว
วันนี้เกาะเขียวนะครับคลื่นลมวันนี้เป็นยังไงครับคิดว่า
เงียบครับ
ฟ้าน่าจะเปิดนะฮะ
ฟ้าน่าจะเงียบ
คลื่น
แก้ตัวแก้ตัว
แก้ตัวนะครับวันนี้แก้ตัวจากไม้ที่แล้วเราเจอมรสุมอย่างหนักเลยนะฮะ วันนี้ต้องไปแก้ตัวครับ วันนี้ก็น้ำถึงเรือแล้วครับผม เดี๋ยวจะออกไปกันนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมสัมภาระกันอยู่ฮะ
ไม่หาเหี้ยอะไร
โอเคเดี๋ยวเจอกันครับผม ครับตอนนี้ก็ออกเดินทางนะฮะ เป็น เป็นเป็นลูกนิดๆครับ ครับเดี๋ยวถึงที่หมายเจอกันครับ ก็ถึงที่หมายแล้วครับลงเบ็ดก่อนนะครับ
ระหว่างทางครับ
ระหว่างทางครับก็ลองทดสอบหมายไปเรื่อยครับ
แล้วก็โยก
ตัวเล็กนะครับผมเป็นปลาแดงนะฮะ ไซส์มินิมอล
เอาละ
โอ้พี่ออสเอาขึ้นมาแล้วนะครับ เอาขึ้นเงียบๆนะครับ เออ โอ้พี่ออสเอาหยบเอาขึ้นครับ แย่ครับวันนี้แย่
แย่ครับ
มาอีกแล้วครับโอ้โหเจ้านะครับ
สายแดงครับ
สายแดงครับ
พี่นุ๊กทำอะไร
พี่นุกทำอะไรครับ จิกอยู่ครับ
อยู่คนเดียวครับ
ดอกไม้ดอกนี้เรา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 ไปได้แค่ขึ้น
อีกแล้ว
อืม
ว่าใช่ไหม
ใช่อยู่
เอามุ้งนี้มา
ป่ามงป่ามงแล้วอ่ะ สายแดงนี้ก็
มักมีม่านนะครับ
อืม อยู่เจ็ดไหมอยู่อยู่ ตัวมันอยู่ไว้อยู่
อยู่หรือฟ้าไม่ได้เลย
มาแล้วครับ มาเลยครับ สายแดงนะครับ
โอ้ย
ที่เหม็น
ที่เหม็นครับ
ลายแดงนี่ครับ
ของพี่ออสก็ อีกไม้
ไอ้สายแดง
สายแดงใช่ไหม
อืม
นี่เขาว่าอย่างหมู เรากินเลย
ดูนะครับว่าเป็นปลาอะไร แต่หยบชักเก๋าแล้วครับ <laughs> หยบชักเก๋าคนเดียวแล้วครับ วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะ
ไม่ใช่คนข้างครับร้อนเลยครับ
ร้อนเลยครับ
เอาละครับ ไม่ต้องถ่ายนะฮะ ให้เขา
มาแล้วครับตัวอะไรครับผม อากาศร้อน
เราคิดว่าเราพักเครื่องอะไรกันนะ
นะ
จอดพักเครื่อง
อุ้ยปลาอะไรครับ
กี่ตัวอยู่
อุ้ย
อุ้ย
อุ
หนู้
ยมาแล้วครับ
ต้องทำตาหนู
อุ้ย ทำไมไม่กินของกู
เป็นปลาเก๋านะครับ
ดำเหลาหนู
อุ้ย
เดี๋ยวมาแล้วนะครับ
อุ้ย
โอ้ยหลอกลั่นนะครับ
กูตอบนักกันอยู่
ไม่รู้ว่าหน้าเบะ
ตัวอะไร
ไม่รู้ว่าหน้าเบะ
หน้าเบียร์ไม่
ออนไปหรือว่า
ใส่หัวมึงแม่เดียว
ใช่
เออหยุดไหม กูว่าใส่หัวมึงตะกั่วก่อนเหรอ
เอาขึ้น เอาขึ้นมาดูเหยี่ยวกันครับ ปลาอะไรครับพี่อ๊อฟ
มาแล้วนั่นไงนี่ไง
ปลามงอุ้ยปลามง
มงแล้ว
วงมาแล้ว
มาแล้ว
วงแดงครับพี่อ๊อฟ
นี่
เดี๋ยวเอากูโม่แล้วหยุดเลย
มง
กินหัวมึงแม่เอ้า
ลองมัน ฮะ
กินหัวมึงแม่
หัวมึก
นั่นนะ
ดี
ได้เลยอันเลย
หยุดแม่
มาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้วครับพี่นุก สับประหลาดไหมครับ ปลาแดงไซยักษ์ครับ
นี่ใส่คุณภาพ
นี่ปลามงครับนี่ที่ต้องการครับ
นี่
นี่ดิฮะอยู่อ่ะ
มาทุกทีแล้วก็
มาแล้วครับเล่นคันคูเลยครับ
ก็หมุนดูพอดีกว่าตรงนี้มันหา ประมงนาที
เอาขึ้นมาดูเหยื่อกันครับ
ไม่ย้าย คิดวัง
ได้แล้วตัวถือว่ามาป่ามงใช่
พี่นุกปลาอะไรครับ สายแดงคู่ครับ สวยงามครับสวยงาม ของยอดมาแล้วนะครับ
ของของมึงไม่โย
ไม่คล้องก็อยู่ถึงพื้นอยู่
ใส่หนักๆกันนะ
เออ
ไม่คล้อง
เยอะๆก็ มุงเหรอไหม
ไม่ใช่มองมองอีกแบบนึง
มุงมันจะกด
เอ้ยของไอ้กอด
<laughs> หวานยุ่ยไป
ติดปลาด้วยแต่ว่า
บ้า โอ้ยมาแล้ว
อุ้ย ของโยไหม
มาแล้วของใครนะ
<laughs> ของโยไหม นี่นะครับ เก๋านะครับ
คันไม่หงวยด้วยเห็นไหม
ของ ของพี่ออกมาแล้วครับ
ดูก่อน
นี่ขันไม้นั่น
ดูกันก็เอา
ขันไหมขันไหม
ขันไม้
ขันไหม
งงไหมวะกดที่หมายเลยครับถ้ากด
มงไหมเออ
เออ
มันเนี่ย
บ่ามงแง่นี้
ถ้าถ้ากดกดหนักๆกันมันเลย
นักนั่งนี่มันเลย
หลอกปิดหมดเลย อ่ะนึกก่อนเนอะ
ย้ายที่ก่อนครับ
ลุดแล้วไหม ไม่มาอีก
หมดแรงแล้วแว่
มันนะไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ไหม สายแดง
เดี๋ยวตายได้เลย ผมก็เอาปลามงโจยไซโลไง
ยุ่ย
อยู่
เหี้ยมัน
อาจจะเป็นสายแดงสายจิ๋วนะครับมินิมอลนะครับ
มินิมอลอีกแล้ว
ไม่หยอ
มาแล้วครับของพี่ยศก็มาแล้วครับ
ก็ดู
ไม่อยู่ครับ
เอาไม่ว่าหยุดมา
เลง
ปล่อยหน้าหลอด้วยโอ้
โอ้ยไซมินิมอลครับ รู้ขนุนคูแล้วมาแล้วครับ
ควงมาเลย
ขี้เหม็นไหมนั้น มาแล้วครับมาแล้วครับ
อะไรครับ
ผมว่าก็น่าจะเป็นสายแดงแหละครับ สายแดงครับ
ใสใหญ่เลย
โน่นลึกไปตัวแล้วโย
สายสวย
โน่นลึกไปตัวแล้ว
รุดรุดเลยยึด
นั่นน่ะ
ครับตอนนี้ย้ายหมายนะครับ มุ่งหน้าไปเกาะเขียวครับ
นี่ไง ไอโยได้ไซโลก็อยู่นี่
มาแล้วครับ สายแดง
ตามล่าหาปลาเก๋านะครับ อุ้ย
อุ้ย
เข้าแล้วเข้าแล้วเนี้ย
ปลาโดครับเข้ามาแก้วนี้
เข้าหมักแล้ว นานุกมาอีกแล้วครับ
กันคูเลยครับ
โอ้ยไซส์สวยครับ
ไซ
นายโยก็มา
โดเลยครับ
น่าตัวนี้น่าจะเป็นปลาวาฬครับ
สองพันเลยครับ
ครับ ยอจุยเลย
มาแล้วครับ
อุ้ยมาแล้วที่ตามหา
นี่แหละที่ต้องการครับ
<laughs> โอ้ยตัวใหญ่ครับ
ต้องลงก่อนนะครับ
รีบลงแล้วครับรีบลงแล้ว
หมันโอ้อยู่เว้ย
นี่ครับอยู่ครับไม่รู้ปลาอะไรกดชิบหายเลยครับ อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยสองคันแล้วครับอุ้ย
อะไรวะไอ้นกมึงพันกูไหม
มันบ้าเลย
ไม่ใช่
อุ้ยทำไมหนักจังวะ ลูกกัวครับ
สองตัวไอ้ปลาเก๋าไอ้
ฮะ
หนักตะ
เก๋าลิงนี่
หนักตะกัวครับ น่าจะหนักตะกัวครับ มาแล้วครับจะถึงแล้ว หลุด
มาแล้วครับดูดูดู
ต้องตัว
สองตัวสองตัว
หนักชิบหายแล้วครับอุ้ย
โอ้ยได้หลังหนูเยอะอยู่
ใส่บิ้มครับ
แต่วันนี้เจอเพ้อใส่แบบนี้ทั้งวันเนี่ย ถ้ายังอยู่แนวนี้นะ
ใหญ่นะครับ
นี่ครับ
ยอมมากินกลางน้ำนะจมน้ำ
ใส่พี่บึ้มเลยครับ นี่ครับ
ย่อเกาะล่อฝั่งนี้แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ลึกกลางน้ำนะ
นี่ครับ
มาเอา
โอ้มาลามาแล้ว
นี่
ครับโยมาแล้วครับ
โอ้ยุ่งว่าแบบ
เอาขาวมาเลยครับ
ควงสวานมาเลยครับอุ้ยมินิมอลครับ
มินิมอล
ลิงมาแล้ว
ฮะ
เกาลิงมาแล้ว
เกาลิงอะ ตามหาอยู่
น่าน่า
เกาลิง
นั่นนะ
เกาลิงครับ
ตามหา
มาแล้วครับ มาอีกแล้วครับ
ก็มา
โอ้ดักก็มาแล้วครับต้องเขาแล้วครับ
มาอีกแล้วครับ คันนี้หมานครับ
ตามหาก็มา
ซื้อมาเมื่อวานครับ ไปเดินดูเบ็ดครับได้คันเบ็ดกลับบ้านเฉยเลยครับ
ชั่วโมง
ปากเค็มไหมปากเค็ม
กินกิน กินไม่ได้เลยว่ากินพักอะ
เออเดี๋ยวปากเค็มพักเราอะ
ก็ทำไว้ไว้กินหลังนัว
หนาวหมดแล้วอะเดี๋ยว
อ๋อ
โอ้ยเก๋าลิงมาแล้วครับตัวนี้โอ้
อุ้ยเก๋าลิงครับ
ย
ใส่ดีเลยเหรอ
อุ้ย
อุ้ย
นี่
มามึง
อุ้ยติดครับติดครับอยู่ครับอุ้ย
ล็อกแล้วครับ
หลอกลันแล้วครับน่าจะสอุ้ยตัวใหญ่ครับ
ไฟแดงครับ
เอาลุดเหรอเอายัง ขอนายโยครับ
โอ้โอ้
ยกชักนิ่มๆนะ
เอากอดก็มาครับ
กี่เม็ดนะ
อุ้ย มาแล้วครับ ใส่มินิมอลครับ
มินิมอลครับ
ใส่กดนักเนาะ ลงมา อุ้ย ใหญ่มาก ครับนายโยได้แล้วครับ
ไฟแดงครับ
อุ้ย อยู่แล้วครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้กู
อยู่เลยครับ
อยู่แล้วครับ
เชื่อผมไหม
ฮะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ ไอ้เฟือ
ให้มันมานะ
โยโยโย่เอามาลองฟังดิ
อุ้ยใส่สวยครับ
นี่ไส้ผมนะ
ใส่สวยเมื่อกี้
กี่เม็ด
แดงไซส์ใหญ่ครับ ไหนครับ
เออ โอ้ย จะถึงแล้ว อะไรวะ
มันโชว์แล้วมึงหมดอ่ะ
เป็นโชว์มึง มาเร็วปะเก๋าปะเก๋าปะเก๋า
อุ้ย
อุ้ย
นี
อุ้ยตรงไหนวะดูดูหมักไหนวะ
่ นี่
มาครับมาครับ
นี่มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับบอลอยู่ด้านครับ
ท้ายเรือจังเลย
ท้ายเรือสนุกจัง สองเลยครับ
เดี๋ยวไทยเรือไม่ได้เก๋าว่ะวะดา
ไอ้หยอ แดงแดงครับมินิมอล
ยังขึ้นไม่ได้วะนะ
มาแล้วครับ อันนี้ถ้าไม่ขี้เหม็นก็สวยนะครับ
หนัก
อืม โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
มงไหม
มงแล้วมั้ง
หัวไม่น่าปนมือนู้นหรอ
เกาลิง
เอานี่
ตมะครับผม
เฮ้ยมา
ตมะมาแล้วครับ โอ้โห
เอาลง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 
ไปช่วย
อุ้ย
นะครับ
นี่ยกเศร้าเลย เดี๋ยวยังนั่งเงียบๆเลย พักเบาๆเลย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
พักเบาๆเลย ไปแล้วมั้ย
คุณภาพครับแก้วครับ
อุ้ยถ้ามันติดปาก
โอ้ย
มาไหม
โอ้ย
ขี้ไอ้เหี้ย ตาหวานครับ มันก็กดใครๆตามะมันกันแน่
ได้เลงเหมือนกัน
ไซส์สวยครับไซส์สวย ขาวๆแล้วขาวขาว ขาวขาวๆแล้ว
ถุง อะไรวะ
โอ้ย
ปลาตามปลาตามปลากอดปลากอด
เขามาเนี่ย แม่ลงมาล้มยังว่าอีอาลามดลาวมดสิบเก้าคนเลย
ฮะ
อีอาขึ้น
เดี๋ยวเจอ
ลาวมดคนห่วงลาวแล้วเขียนไปแล้วมดเลย สิบเก้าคนเลย บอกไปให้ออกแล้วเนี่ย
มาแล้วมินิมอลรอบนี้
แต่ว่านั้นนะ
สองตัวนี่อุ้ย สามเนี่ย
สามตัวไหมครับ
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยเหยียบไปตัวนั้นดอก
อุ้ย อุ้ย
ที่เหม็นครับกลับมาได้
มาเลยครับ
เลยนะครับ
ตุ๊กพี่ตุ๊กครับพี่ตุ๊ก ตัวใหญ่นะครับ
กินสีไหมครับ
ตอนนี้ไม่รู้ติดอะไรนะครับ
ไปไปมุนไปเลยเลยมุนเวลามันกดไปมุนไปไป
ก็ปลาตอดมันครับ
โอ้ได้ได้
เออเดี๋ยวไม่ฟื้นไม่เอาแล้ว
ข้างหลังก็อะไรอยู่
เดี๋ยวติดขา อุ้ย ไม่ติดด้วยกันไหมนี่
โอ้
อุ้ย
ยกดเราโห ติดไอโย
รอติดกล้วยนก
เดี๋ยวเดี๋ยวช้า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 
อุ้ยนกนก
เดี๋ยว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  ลุกลุกเอา
มันวงตัวใหญ่ลูก
ไปไป
อะไรวะ
โยโย่บงบงขึ้นมาก่อน
เอาขึ้นก่อนเอาขึ้น
มันพันแน่เลยนก
มันพาไปพันเลย ยกยก
เดี๋ยวนะ
อุ้ย
นี่ของก็ก็ติดฟ้า
เออ
หกโมงครับ
นี่ครับ พี่บงครับ ใส่ปิ๊กเลย ผมกลัวติดแต่นั้นอยู่ที่ข้าง
โยโย่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาใช่ไหม
เออติดปลาอยู่ติดปลาอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ติดเอ้า เออจับจับไปก่อน มันมันเขคอง
โยโย่มึงเอาคันเบ็ดมาฝ่ายนี้ฝ่ายกูเอาคันเบ็ดมาฝ่ายกู
ฝั่งนี้เหรอ
เออ
ฝั่งนี้เหรอ
ใช่ไหมวะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่มันอีกด้านนึงโอ้ ไม่พื้นไม่พื้นเอานี่ก่อน
เอาขึ้นมาก่อนขึ้นมา
จับไอ้ให้โยจับไปก่อน ไปติดไอ้นั่น
โยโย่
เดี๋ยวพันพัน
ไอ้ไอ้นั้นลูกปัดอะ
จะมาลองลึกนะ
ดึงออกมาก่อนนุก
ดึงดึงเลยดึงเลย
ดึงก่อนดึงดึงก่อน
ดึงดึงดึง อุ้ย
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
โอ้ย
ใส่บิ๊ก อุ้ย นี่
สวยครับ
ร้อยเลยเหรอ
ว้ายไม่ร้อน
ดอก
มาอีกแล้วครับตมะครับ
อุ้ยลุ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 
ก็เลยโอ้
เอ
อุ้ย
อ นี่ดีตมะครับ แล้วครับผมตมะ
สวยๆครับผม
สวยๆครับผม
ถ้าลอกดังนี่ก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใช้ได้
ตอนนี้ก็บ่ายสามแล้วครับ
หมดแรงแล้วครับ
หมดแรงครับมาดูผลงานก่อนครับ นี่ครับ
ตอนนี้พอใจไหมครับ
โอ้ย อย่างใหญ่ครับ
ยอดเลยครับสุดยอดเลย
<laughs> บึ้มพี่
ขี้เหม็นครับขี้เหม็น
ขี้เหม็นอีกแล้ว
เรียกอย่างตาหวานครับเธอ
เดี๋ยวมันต้องไปลงฟังโดนหรอวะ
ลองดูนะ
พันได้ครบนะ
โอ้ยเดงู
ของพี่ออสมาแล้วนะครับ
ปลาตัวเล็ก ยุ่งไหมนี่โอ้ยุ่ง
ใส่แดง
ได้เด้
นี่ครับ
นี่ครับ
ใส่พอทอดครับวันนี้เราไม่เอาปลาใหญ่ครับ
เมาอ่ะ
เดี๋ยวใส่สวย
เห็นไหมครับ
ติดไหม ติดอุ้ย
มาเลยวะ
อ๋อลินมา
เจ้าเออไม่ตกใจเลย
ถอดว่าไม่ใช่นะ
นายโยมาแล้วครับนายโย มากี่ตัวครับ ตัวเดียวไซส์สวยครับ
เดี๋ยวครับ
โชว์หน่อย อุ้ย
ผมมาจากไหน
พี่ออสมาแล้วครับ จะถึงแล้ว อุ้ย มาแล้ว
รอจริงๆเลย
เซ็งเลย
ปลาดอครับ นี่ครับสายแดงครับ
ปลานี่เซ็งเลยครับกินเหยื่อใหม่ด้วย
นี่ครับ
ตัวใหญ่ๆเลย
สองคนท้ายเรือ สาวมันๆเลยครับมาดูหัวเรือครับพันกันที่ใบหมดแล้วครับ
อืมติดเกียว
อืม โชว์หน่อย
แดงได้หมดครับ
สามตัว
ไอ้ที่ทำมาวันนี้คือจบแล้วนี่
แล้ว
ได้ได้วันนี้เหรอ
ก่อนลบวานแล้วนะ
เขาโกงกันทุกเออ
ไปลงลงลงเร็วพันกันไหมวะนุก
เวลาพัน
โอ้ย ไซส์ใหญ่ครับโยโย่หน่อย เอา <laughs> พลัดเลย
จะได้เป็นพวงกว่านั้นแน่โกดเด้อ
อืม
อืม
เหมือนได้ป่าแดง เราเอาคีเมน
โอ้ย
เลยกองเลยไหมนก
ฮะ
เลยกอง
ครับตอนนี้เราก็เดินทางกลับแล้วนะครับ วันนี้ก็มาแก้มือ ประสบก็ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับผม นี่ครับ กลับแล้วครับ ก็ตอนจะกลับก็เป็นคลื่นเล็กๆครับ
ถือว่าเล็กนะครับ
ถือถือว่ายังเล็กครับอย่างนี้ โอเคครับเดี๋ยวถึงที่แล้วเดี๋ยวค่อยดูปลากันอีกทีครับ
ครับก็กลับบ้านมาแล้วนะครับวันนี้ก็
ฮะ
ผลงานวันนี้นะครับสาวขน
อีกตัวไปไหนวะ
อยู่อยู่ตรงใต้
ไซส์ก็สวยอยู่ครับ โอเคนะครับวันนี้
อยู่ในใต้เรือไหมวะเนาะ
โอเคฝากเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับ ติดตามตอนต่อไปนะครับผม